โดยโดย บ่ได้เลเดอร์พร้อมบ่
อย่างนี้เนาะเอามาให้
ใจขอบใจ
เออ
โอ้เอาไปส่งเลย โอ้ ได้ประมาณหมดแล้ว ไม่ให้ดูได้บ่
<laughs>
เดี๋ยวเราให้ดูนะนี่
นี่เด้อบัดนี้นะทุดีเด้อ
โหมีฮอดในทั่วดมทั่วดินนี่เนาะป๊าดโถ
เนี่ยกูประมาณนี้แหละติ บังคายมุ่งล่ะ นั่นนะบังคายตัวดินนะบังคายไม่ได้
น้ำเคียวน้ำเคียวมันนี่ เนาะกราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเลยเนาะ เนาะพบเจอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะบ้านเรือนของสาวตาบ่าวนุ่มพี่น้องเลย อ่า กำลังเนาะพี่น้องเนาะเตรียมสิเทคานทับหลังวงกบใหญ่พี่น้องเลยบาทนี่ อ่าจบจากที่นี้ถือว่าทั้งสร้างเพิ่นก็สิได้เมื่อเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อ สุดท้ายในการก่อพี่น้องเอ้ยพอดีได้รวมๆแล้วสิตกอยู่ห้ามื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตอนนี้ก็อาจจะมื้อนี้จะได้สำเร็จพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันบ่ต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะแบบเอ่อช่วงหนึ่งอ่ะไฟฟ้าดับพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเอาขาดขาดเคินๆไปซั่นซะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยทางทางเพิ่นกำลังจวดจ้าดจวดจ้าดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่าโต คักแน่ดีดอกบาทนี่เนาะ เอาบาทที่นี่ อ่าถึงรอบปิดท้ายบาทนี่เนาะ อ่าทางนั้นมัดเล็กเตรียมสิเทแล้วทางนี้เนาะ อ่าโธ่ เพิ่นพาไปสวรรค์เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาลีนี่เนาะ <laughs> จวดจะ น้องโอกไปให้กลัวฝนตกบาดนี้ <laughs> ผมผู้ได้หมวกขาวนี่ หัวหน้าเพิ่น
อันนี้เอาเอาเอามาไว้ปรุงงานตอนนั้น
เออ <laughs> สมเพิ่นให้เป็นหัวหน้าแล้วเรามีหมวกขาวเนาะ
อ๋ออีกทีนี้ย่านมันบล็อกตกถึก
เลย
ให้กรรมกรใส่
พักปันหยังนี่เนาะ <laughs> ยันหมูให้ยันหมูดึกดินบล็อกแช่ไปจัก <laughs> นี่น้องเอ้ย คนก็ลุกกุ๊กกัวเนาะไป พี่น้อง อ่า บัตรเล็กแล้วเข้าแบบเข้าแบบเข้าหยังแล้วก็ถือว่าเท่นะบัตรนี่พี่น้อง เท่ได้นี่ก็โอ้ยเคยสิได้อำลาพาจากกันมื้อนี้เนาะ อ่าตัวผู้ฟันอูดลงพุ่นคักแน่ดิเนาะ กุ้มไป อ่า เฮ้ยเสียบเล็กบาทนี่ เทรวดเดียวเลยนะนี่เนาะ
เลย
รวดเดียวเลย มั่งแล้วบ่ทางน่ะ มั่งแล้วทางน่ะแข็งแล้ว
ยัง
ยังอยู่ติ เมื่อเมื่อก็ได้เมื่อนะ
บ่ก็ก็ได้อยู่เอาไหม
เออ เออ
ไปได้เอา ที่แดงไปแล้ว
มันจะกองได้อยู่ว่าซั่น
เอาไปปานเอาก้อนแล้วก็จะกองเลย
ยังอ่อนเนาะ พอเฮ็ดกะยา
เป็ดแล้วเขาก่อบ่ได้
เอาปูนใช้ก็ หน่วยเบิดแล้ว
มันบ่ได้เช่าคนเทเช่าได้
เออ
ก็ยุบไปแล้วเนาะ
ต้องมันเป็นหยังแค่เอาปูนขึ้นปูนเลยจะทำ
เออ ปูนขึ้นปูนเลยบึ้นแล้วเนาะ อ่า
มวยนั่นนึงก็ขึ้นมาดิ
พอแล้วสร้างหวยเพิ่นกำลังใจฮ้อนช่วงนี้ เฮ้ยเพิ่นอยากไปสวรรค์ป้าหมู่แล้ว
มันมันน่าอยู่มันไปง่ายเด้อเพิ่นก่อนมันสิช่วยซอยเขากัน
เออ เดี๋ยวเฮือนก่อนก็บ่ได้เนาะ
แล้วแล้วบ่แล้วบ่ได้
เออ
ชื่อเชื่อ
เออบ่ได้ข่อยก็บ่ไปแล้วติ เออแล้วบ่ได้ไปคือเก่าจ้ะ
หนักตกก็กับโบกนี้ ติดต่อสองคนติดก็ได้
เออแม่นอยู่ติดกับโลเนาะ
แต่ว่าโบกนี่ต้องหลายคน
แม่น
แต่ว่าซอยบางทีก็ซอยบางที
เบิ่งก่อนเนาะยังยังว่าบ่ได้นะว่าสิได้ไปหรือบ่ พังๆก่อน สองจิตสองใจช่วงนี้ อ๋อเสิร์ฟแล้วทั้งนั้นป๊าตู้น้ำแดงเลี้ยงกุมารทอง โดยโดย บ่ได้เลเดอร์พร้อมบ่
ใจขอบใจ
เออ
โอ้เอาเป็นถุงเลย
โอ้
ได้ประมาณหมดแล้ว
ไม่ให้ดูได้บ่ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้
เด้อบ่ได้ให้ดีเด้อ
โหมีฮอดในทั่วดมทั่วดินนี่เนาะป๊าดโถ
พันนี้แหละ
บังคายมุ่งล่ะ นั่นบังคายถุลินบังคาย
ไม่ได้
เลี้ยงกุมารทอง
ยัง
พี่น้องเอ้ย
คนชื่อนอกชื่อนุ่มพร้อมแล้ว
เออ
มันเฒ่า
มาให้
มันเฒ่าเลยถึงได้
ใช้ยังไผบาดนี่
เพิ่นไม่นะได้
จะนุ่มเด้
บ่กิน
เออ
เพิ่นน่ะบ่
สั่งใจได้
เพิ่นน่ะเด้
เออ
ตลาดต้องลุมเมา
เออ
เออ เอาบอกว่าเวียด
เอาเฮียได้น้องตาล่มแน่น่ะบ่ได้บ่ได้ต้องห้อยเอา เอออยู่บ่
โอเคเนาะ
บึ้นลงหั่นน่ะปะกุ้ย
แสดงว่าที่
เนี่ยแล้วสร้างเราผู้อยู่เทิงพุ่นเนาะ
เดี๋ยวไว้เมื่อแล้ว
เออไว้ยังโดนเติบอยู่
ข่อยว่าอยู่สิได้อำลาพระจากกันลีข่อยว่า
ได้ก็พอจะกินก็ขอยังจางเลย
บ่จางก็สิเข้มแล้วข่อยว่า
บ่ได้ก็มื้อนี้ชาวอยู่กุมารทองเนาะ
หาได้สร้างเพิ่นนี่อีกแล้วบ่ตานี่ข่อยเบิ่งนี่ เนาะข่อยย่านคือบ่นุ่มขาดรถเงางอย
ขอตัวลาไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
เปิดโต สาร
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาหาชมมาฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้เนาะ
เอ่อสารอีกแล้ว
ไม่เพิ่นแบบเพิ่นปะนะ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่า
อืมปลายมัน
สบายดีเนาะ
โอ
แต่ก่อน้ยำมันบ่พอของเพิ่น
ย โดย
วันนี้เพิ่นตัดเพิ่นพอ
อืมเฮ็ดรถเนาะจะมีหน้าที่เฮ็ดหยังเฮ็ดรถ อ่าโต เอาจังได๋จะบ่ตาถามเอียดละลายเบิ่งก่อนเป็นจังไดคือว่า เลี้ยงแบบจุกๆแท้มื้อนี้
อยู่เลี้ยงช้างคนชื่อนี่แหละ
เอ อ
เสีย
แท้
เฮ็ดได้จ้ะเนาะเฮ็ดเวียก
น้องก็ตาก็ช่างกินน้ำสติงแท้ผู้หญิงผู้หญิงกินไว้ได้ได้
เฮ็ดเวียกให้เมื่อยก็สู้กันกินเนาะพี่น้อง
เจ้า
เด้อ
เจ้าเห็นว่าเขาลงเฟซกินแล้วเต้
โอ้ยหน้าอันนี่ไว้คือจากนี่ผู้หญิงกินนี่นะ
หนาเหี่ยวอ่ะ
มันอยากหน้าเท่า
อืมฮ่าฮ่า
ดู
ไอ้ผู้หนึ่งบอกไอ้ผู้หนึ่งมาเติมแก้ว
อ่าชื่นใจ
อ่ากระพงกระเพนึง
โอ้ยบางความบ่เวียดมันก็บ่บ่อิ่มเทื่อแล้วเนาะ
เออกระพงกระเพนึงเจ้าบ่กินก็ได้เจ้าเป็นผู้หญิงฮะ
ได้กินแล้ว
อืม จะได้ไหนเหี่ยว
หน้าแก่ไว้
อ่าเห่าเลย
เออข่อยบ่กินอยู่แล้วกาแฟข่อยกินแล้วข่อยยืนท้อง
อืม เออ
อ้าวนะ
ของเจ้าอะนะ
อ่าตัวมันยังไข่ไก่บ่นี่
เออนี่ขนมเนาะอยากกินได้แล้วนี่กัน
เออ เอาถามมึงก่อนเป็นเงินผู้ใดล่ะนี่
ได้นี่บ่
โอ้ยเงิน
โดยสำล็อกก๊อกแก๊กน้ำอีกแล้วนี่เนาะ
โอ้ นี่ก็จำสิเว้าได้ก็เป็นเงินเจ้าของก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ของเจ้าเองมื้อนี้
อ่า แม่นข่อยเองก็ได้
อ๋อขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอ่าดีกว่าบ่ขี่รถขึ้นมานำพี่น้องเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเราก็ถือว่าสองสามมื้อแล้วจัก
โดยโดย เพราะว่า มันก็เบิดเวลามันได อ่าสามสิบกว่าพันเนาะ
โอ้ยเนาะ
อ่าข่อยก็
อืม
เงินข่อยอะลงชนะเพิ่นลงอยู่หาที่พัน
แม่นบริหาร
เอา
รวมกันหาที่พันแม่น
สิบพันแชร์กันเด้
โอเซ
อืมอ่ะช่อแจ็บ
เซ ซอเจ็บเนาะ
เออช่อแจ็บ
เอ่อทางนี้เจต้าทางนี้ ทางนี้เฮียต้าทางนั้นซ้อเจ็บเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย เป็นเจ้แล้วเฮือนเจ้าก็สิแล้วเนาะ
อืม
เลี้ยงกุมารทองมื้อนี้
แม่นเรียกมันท้องไง
หลังจากเฮือนซานก็สิแล้วเลี้ยงแล้วบาดนี้เนาะ
เริ่มฉลองแล้ว
ทางช่างเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้วได้
ตอนนี้ก็ฉลองสิ่งง่วย
เฮาก็มื้อนี้จังได๋สิจบนี่ก็เมื่อบ่
ลงไปหาน้องป่าเพิ่นอยู่ทำคนบ่หลายเนาะ
เออ
ยังเว้นอยู่ติ
โอ้สี่โมง
กำลังบ่ายโมงครึ่ง
เอ้ยยังอยู่เนาะบ่ายโมงครึ่งข่อยว่าสี่โมงตกใจเบิดเนาะ
โอ้ยังเว้นอยู่มื้อนี้ ก็ยังสิเข้าไปลิ้นน้ำน้องหมูเพิ่นอยู่
โอ้เอกแปลกได้คันว่าเข้าไปลิ้นนี่เนาะ
อ่าเข้าไปลิ้นไปร่วมเพิ่นอยู่
อยาก อยากผิดปกติอยู่ได้เนี่ยนี่
เพราะว่าส่วนหลายบ่ได้ค่อยเข้าไปลิ้นน้ำลาวนะ
แม่นั่นแหละจ้ะผิดปกติอยู่มื้อนี่
แต่เข้าไปลิ้นในห้วยเนาะ
สงสัยจักเลยฮอดหน้าผ้าหน้าพลแล้วเนาะ หลังคมหลังคาแล้วจัก
เดี๋ยวผู้อื่นบ่ได้บ่ได้ครับ
อ่า
น้องหมูยังบ่ได้เพียงเข้าไปจวดมันก่อน
อะไร ถ้าอยากไปพังน้ำเด้อเนาะข่อยเนาะอ่าพอได้สานต่อนี่
เออ บ่ได้อ่าอย่างฉันได้เที่ยวมาบ้านน้าแพรกเบิดปีนะ
เออเพราะเพราะแบบว่าจับกล้องให้ก็ยังดีนะพวกมันนี่นะเนาะบัดเข้าไปบัดมีงานนี่ตายแล้ว
เนาะ
บัดมีงานบ่เข้ามากเทื่อว่าซั่น
คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะเรือนน้องหมูนี่
อ่า
แนมเบิ่งนี่เป็นตาย้านอยู่
ง่ายเลย
มันใหญ่พี่น้องเอ้ย
สิบห้าต้นบ่
แม่น
จิบหาย
แท้จริงกะเรือนชาวต้ากับมันก็บ่ได้อันนี้ปานใดดอกแต่ว่า มันขึ้นอยู่บางคนก็เสาหลายแต่ว่าห้องจ้อ
หอมจ้อม
ของเจ้า
บางคนเสาน้อยแต่ว่าห้องกว้างอะไรนะ
เฮ็ดต่างหลังอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าเรือนน้องหมูแม่นสามเมตรบ่
ของเราอยากจะบอกกว้างมาได้ของน้องมูคือน้อง
ห้องหนึง
เนาะ
มูจะบอกกว้างไงเนาะ
เนาะว่าอะไรใหญ่กันห้างใช่พี่น้องเอ้ยเนาะจิบน้ำมูก่อนข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้คักอยู่ได้ใช้น้ำแข็งนะ
โอ้คักอยู่บ่คักอยู่บ่
โอ้ กินได้เป็นเปื่อย
มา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 ซะมาตำเนี่ยบาทนึง
อ่าเนาะ
อุ้ยอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
โอ้
โอ้ คักกลัวกินเป็นขวดได้เนาะ
โอ้คักได้
เป็นอะไรทิวนี่
อืม คักกลัวคักกลัวตัวนี้ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะพักอ่าดื่มก่อนจักหน่อย
มีเติมแล้วน่ะ
อ่ะตัดเผามาข้างในบาทนึง โอ้ยเห็นเงียบๆเห็นเนาะ สบายดีเด้อสบายดี อืมคือคือคือไอ้หนุ่มไปคักแล้วบาทนี่ อืม
คือสิงามมาแล้ว
คัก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  หาเอานั่นมาพูดร่น อืม ทำความสะอาดห้อง อืม ตอนยังแบบนี้ อ่า อ๋อ แล้วก็เอาไปถอกใช้ทางบอลไหนมันว่ำ ทางเข้าหน้าเฮือนนะบอลรถโดมแน่นุ่มไหม
ได้ถึงเอาก้อนไปใส่
อืมออกบอลให้เอาเห็นวิทย์ห้องก่อนมาท่านครับ กว่าได้ยินว่าสิเท่เลยเด้
ได้มีทางกัน
เออกว่าบ่เกินมื้ออื่นเด้เนาะมื้ออื่นมื้ออาจจะได้เอาปูนเข้ามา ปูนเอาหยังเข้ามากระสานต่อตัวเทแล้วขึ้นไปโบกเบรกนะไม่ละ พอเป็นงบเป็นหยังก็มีได้พี่น้องเอ้ยโอ้ คือมาออกรถนี่เธอไว้ทางเพิ่นโบกบ่ ไว้ทางเพิ่นโบกบ่
เด้เป็นร้อยโบกร้อย
อ๋อพาไว้เลยตัวนี้เนาะมีแต่ว่าบ่แล้วก็จังตัดหรือว่าถอดออกไปหน้าเลย ต้องโอ้โหบ่แล้วก็ต้องไปถอดได้เนาะเฮ็ดห้านต่างหากได้ อ่าพี่น้องเอ้ย
ต้นม้อนนี่เลย
อืม มาหาดิเก็บมันนี่ผู้เดียวพี่เราก็โศกเศร้าเงางอย ถึงเมียซับศอกดุโหด <laughs> ผู้เราเก่าก็เนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตัว ตัวไอ้เศษน้อยๆที่กวดกวดลงมาบนไหนมันเนี่ยปั๊บไปน้ำมาเลย เออนี่ก็ได้ดอกกวดถิ่มมานี่มันก็จับกันเลยแหละ เก็บ
ทำนี่กันได้
เออซุ่มกระโดดเลยเออได้แล้วฮะ ซุ่มใดกระโดดเลยก้อนใหญ่ละ โอ้โหคักกะลีบาทนี่นุ่มเว้ย
ก็ยังว่าแหละทำนี้ยังมีขายังว่ามีคนเห็น
เออเจ้าบ่เว้าเนาะเฮ็ดหยังบ่บอกหมู่ นี่เฮ็ดผู้เดียวไผสิจัก อ้าโธ่ เพิ่นยังบ่แล้วเจ้าเฝ้าเฮ็ดก็ได้ตัวน่ะ เออโธ่ ท่อนท่อนกองไว้เนาะ เออโธ่ โอ้ ดวงได้ยิ้มนะไอ้หนุ่มไอ้หมุนเข้ามานำไอ้เนาะ โปะโปะเปะไปแล้วดิปุ้ย แน่ดีดอ มาตรฐานแล้วล่ะท่านนี่ เออที่เป็นของเจ้าแหละบัตรมันนี่แหละ เออ บอกบ่ได้บางเทื่อมีงบเฮ็ดเฮือนพื้นเฮือนไผมาอีกนี่ป้าโทษคักแล้วนี่น้อยหนุ่มเนาะบอกกันยังนี่ ซ้ำสิอยู่เจ้า <laughs> ทั้งสร้างเห็นยังสวดเสียชุดเสียทั้งนอกพี่
ก็เป็นตัวเฉือน
อืม อ่า อ่า ตาความสะอาดหรือว่าเก็บเศษบล็อกเศษหยังนั่นแหละออกไว้เนาะ อ่าฮอดมือเพิ่นเทเพิ่นเทเด้นี่ กูโดกเก็บเดบน้ำนี่นี่พุ่นแหละหาแนวมาส่วนมาเกี่ยวน้ำเคียมันนี่ ได้บ่ไอ้หนุ่ม บ่ได้จ้อย ป๊าดโธ่ มันไม่ใช่ ของธรรมดาเลยเด้ <laughs> เออ คนสีทุบรถไปเลย เออ ป๊าดโธ่ เออ โอ้ยชื่อคักกันยัง หาเอาค้อนหรือเสียมชื่อนะมาซับมาซอออก มันแข็งมันอยากออกยากได้อบัดมันแข็ง ไม่มีเช่นก็ไว้ดังไพ่เจ้าบัดนี่ อ่าถูก เออ เขาท่าอยู่นี่ ครับ เตรียมมาให้นั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวเพื่อนเลยเป็นคันเบ็ดไอ้นุ่มหมดแล้วนำมันนี่เนาะไอ้นุ่มเนาะ
เป็นไม่ห้าหัว
เออเฮาหัวว่าจะเฮ็ดคันเบ็ดนะเฮ็ดไว้ขายจักสองปีนี่ เราไว้ อ่า เอาเตรียมใส่แบบเนาะทั้งนี้ก็ เก็บกวาดไปซั่นซะพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดไว้หน่อยบัดเทเทดินเทพื้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้โหคักปานยัง น้ำยังหยดรัวๆปากปากอยู่ อ่า อ๋อถูกช่วงวะโดน
เนี่ย ยาวเนาะ
อ่า คักปานยังบาดนี่
เรื่องนี้เลย
อืม เนี่ยเก็บรถตะปูเจ้าไว้ต่อครัวเจ้าคักปานยังเนี่ยฮะ ใครกลัวไปหาลวดหาเครือมามัดด้วยไอ้นุ่มเว้ย จบจากนี้เก็บไว้มัดนั่นต่อครัวบาดนี่ คันว่าบ่มีอหย่างอีกต่อเพิ่มเติมก็ได้
มันเก็บแล้วเก็บไว้
เออเก็บเก็บไว้รถไว้มัดหัวต่อครัวต่อแค่เจ้า
แก๊ส
เป็นประโยชน์อยู่ได้
เก็บไว้ในแก๊ส
เออ ไปรถ เอา ไปก่อนพี่น้องเลย หาเก็บกวาดนี่แหละเราก็ได้บาทนี้เนาะ แน่น นั่นคักกะลีเนาะอุ้ย เออ น้องโก้ อ่า อึ๊บ
มันเห็ดปวก
อืม อ๋อทุกแผ่นแข็งหมดเลยเนาะ จำเจ้าสิกวดไอ้หนุ่มเลย จำเจ้าเสียมาซะมันง่ายเลย อืม
มันมี
เติบหนึ่งอยู่
จะได้เอายิงนะ
เตรียมเทบัดนี้เนาะ แต่ว่าเจ้าใช้จิกหลายเติบอยู่สุดนะ <laughs>
เอามามามา
เนาะ ว่าจะไปใช้บนทางแล้วอ่ะ
เออเอาไว้ใช้บนเราต้มตะลุกมัน เส้นกระทางเขาเพื่อนเด้
แล้ว
บอกกันด้วย
เจ็บคอเพื่อนยัง
ทำไมถึงนั่นแหละ
เออ
เอาไปกันมานะเจ๊
โอ้ยเก็บกวดไป
ได้ใช้แล้วอ่ะ
เออ ซักไว้แล้วเนาะ
แม่น แน่น
แน่นเลยนะบัดนี้ เออปาด โอ้โหนี่เนาะ อ่า เอาเรียบร้อยบอลนี่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ มีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังแห่งใจกับทางมาเวียดเนาะเอาท้ายนี้ทางมาเวียดเองคือได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ